ตัวเอกมีชื่อว่าคิริคุง เป็นเด็กในบ้านแสนอบอุ่น มีแม่ที่คอยดูแลเขาเอาใจใส่ และมีพ่อที่ตั้งใจทำงานหลังขดหลังแข็ง ดูแล้วก็เหมือนกับครอบครัวแสนจะ perfect ทั่วไป แต่เมื่อออกจากบ้าน ทุกที่ก็กลายเป็นนรกสำหรับเขา ที่โรงเรียนเด็กหนุ่มโดนกลั่นแกล้งจากหัวโจกทั้งห้าคนมาเป็นเวลานาน แต่เขาก็เก็บเอาไว้ เพราะไม่อยากทำให้แม่ต้องเป็นห่วง รู้ไหม แต่ก่อนแม่ฝันอยากเป็นครูที่ห้องพยาบาลมากเลยนะ เพราะแม่น่ะอยากจะปกป้องเหล่านักเรียนที่โดนกลั่นแกล้งไงล่ะ แล้วทำไมแม่ถึงไม่เป็นล่ะ เพราะแม่น่ะมีครอบครัวที่อยากปกป้องมากกว่ายังไงล่ะ และนั่นแหละคือแม่ในแบบที่เด็กหนุ่มนั้นชื่นชมมาตลอด เขาทำได้ทุกอย่างเพื่อรักษารอยยิ้มของแม่เอาไว้ และในคืนนั้นเองวิดีโอตัดต่อแม่ของเขากำลัง ก็ถูกส่งมาให้เขาพร้อมกับทิ้งท้ายว่าให้มาเจอกันที่หน้าผาหน่อย เมื่อเด็กหนุ่มไปถึงที่นัดหมาย ก็พบกับหัวโจกทั้งห้าคน พวกมันกดดันพระเอกว่าจะเผยแพร่คลิปนี้ให้ว่อนไปทั่วอินเทอร์เน็ต แต่พวกมันก็ให้ทางเลือก จะปล่อยให้คลิปตัดต่อนี่หลุดออกไป หรือโดดลงไปจากหน้าผานี่ พวกมันให้เวลาแค่สามวิสาม สอง หนึ่ง ในขณะเดียวกันแม่ของพระเอกก็ออกมาตามหาพระเอกผ่าน จี พี เอส ที่ติดไว้กับมือถือ ฮะคิริคงมาทำอะไรในกลางป่าเขาตอนกลางคืนแบบนี้กันนะ แม่แม่เหรอ ครูคะ โธ่ ครูเหม่ออะไรอีกแล้วนะฮะขอโทษนะจ๊ะ พอดีครูคิดถึงอดีตมากไปหน่อยนะ manga เรื่องนี้มีชื่อว่า Maria no danzai หรือชื่อภาษาไทย การลงทัณฑ์ของพระแม่มารี